บล็อกเลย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  ระวังหัก
หลบหลบหลบ
หลบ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 
น้องหลบน้อง
ปิดเลยปิดเลย
อุ้ยถูกนะ ถอยหลังถอยหลัง
ไหนตรงไหน
มากำลังมาล้วงแพงนะ
เดี๋ยวตัวได้นะ
ผมตัวได้แต่มันยังไม่ยอมออก
เฮ้ยไปปิดข้างหน้าด้วยดิ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เราขับรถสวิฟต์สีแดงมาใช่ไหม ใช่แล้วเราหลบหนีเข้ามานี่เองนะ
มาแล้วกี่คน ยังมีอีกป่ะ เอาให้แน่ มาคนเดียว มาสองคน ตรงที่ไหน
ครับผมเดี๋ยวเองรอก่อนเพื่อนเดี๋ยวคน
เดี๋ยวดูคนของว่ามีปืนไหม
ตอนที่ว่าผมโดนไล่มาเขาก็วางรถเรา ตอนนี้ ดำ
กี่คน
คนเปิดตรงเลย ระวังหัว รถติดตามเดี๋ยวให้จิกนะครับ